เออ สบายดี YouTube เนาะนี่ นี่เป็นวันที่สาม เดือนกันยาปีสองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันที่สามกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Aujourd'hui, c'est le trois septembre deux mille vingt et un. Ici, c'est Udon de Thailand. Here is city of Udon of Thailand. Today it's third September twenty twenty-one. อันนี้แม่นสี่แยกทางเลี่ยงเมืองอุดร ทางยกระดับให้แม่นเลี่ยงเมืองมาจาก อัน อัน หนองบัวลำพูเนาะ นี่แหละ หนองบัวลำพู เลี้ยวซ้ายนี่จะเป็นถนน เลี่ยงเมืองจะไป หา อันขอนแก่น เนาะ ขอนแก่น แล้วเส้นทางมันเป่เพหลาย เพิ่นก็เลยทำการ ซ่อมแปลงใหญ่ ทางเลี่ยงเมืองตัวนี้เนื่องจากว่า ถนนมันอันเป็นถนนยุทธศาสตร์ เนาะในการขนส่งสินค้าลำเลียง เนาะ เนาะลำเลียงสินค้า จำนวนจากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นลำเลียง อันอัน ไปนครหลวงเวียงจันทน์เพราะฉะนั้นละจึงเขาว่า มันเป็นอุปกรณ์เป็น เครื่อง อันนั้น โรงงานอุตสาหกรรม มันรับน้ำหนัก มันเป็น วัตถุที่มีน้ำหนักสูง จึงค่อยว่าเวลาขนส่งมา หนทางเลยเป่เพย้อนว่า มันเก่าแก่หลายแล้วเนาะเส้นทางเพิ่นจึงค่อยว่าได้มาปรับปรุงขัวแปลง คืนใหม่ อย่างยิ่งใหญ่ว่าซั่นเนาะไป โอเวอร์โฮล ว่าเฮ็ดมานี่ได้ เรียกว่าเกือบสองปีแล้วนี่นะ ก่อนโควิดพุ่น เนาะ จึงถือว่าย้อนเรามาเจอโควิดอีก ก็เลยว่า เวียกงานบางเวียกก็ซักซ้าไป อีกใจว่าคนงานก็น้อยลง การขนส่งวัตถุอุปกรณ์ก็ ซักซ้าเพราะว่า คน จะว่าคนหั่นแหละ คนขับหลอกขับรถมันก็ อึด เนาะ มีปัญหาติดโควิดไป ตกงานตกหยังไป ก็เลยว่าเฮ็ดให้ โรงงานต่างๆที่ผลิตชิ้นส่วนต่างๆก็ซักซ้าเนาะ โครงการมันก็เลยซักซ้าไปตามๆกัน เพื่อที่ทำการขยายจากสี่เลนนะเป็นหกเลน จากหกเลนให้เป็นแปดเลนเนาะ แล้วก็เฮ็ดแบบ มาตรฐานแบบใหม่ เทคโนโลยีแบบใหม่ หมายถึงเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วอันเทคอนกรีตอัสฟาลต์นี้ เนาะ เพิ่นก็จะเทอันเป็น อัน คอนกรีตเสริมเหล็กเนาะ หมายความว่าหยังหมายความว่า เพิ่นเท อันนั้นอัสฟาลต์คอนกรีตนี่ประมาณ ห้าหก เซน แล้วเพิ่นจึงค่อยมาเทอัน อันคอนกรีตทับเติมอีกที่ค่อยเฮ็ดให้มัน ได้มาตรฐานดีสมควร และตามมาตรฐานสัก แบบโมเดิร์นเนาะมาตรฐานเขาเอิ้นมาตรฐานแบบโมเดิร์น แบบใหม่ แบบเก่าหันมันก็ได้มาตรฐานสากลแต่ว่ามันยังแบบเก่ามันบ่โมเดิร์น แบบนี้เขาเอิ้นแบบโมเดิร์นแบบทันสมัย ต้องได้ปรับหน้าดินเหยียบแน่นแล้วหลังจากเหยียบแน่นแล้ว เนาะ จึงมาเท อันอัสฟาลต์คอนกรีตหันอัสฟาลต์คอนกรีตหันก็ชื่อว่า อัสฟาลต์คั่วหั่นละยางปูทางคั่วใส่กับ ขี้หอกขี้หินต่างๆมีเครื่องหลายอย่างผสมเข้ากันแล้วเอามา เอามาปู เหยียบแน่นประมาณปูประมาณ ห้าหก เซน นั่นแหละ ห้าหก เซนพู้นแล้ว อันน่ะ บางบ่อนก็อาจจะสิบเซนพุ่นล่ะ ปูให้มันเพียงให้มันได้แน่เนาะมาตรฐานแล้ว จึงค่อยมาวาง เหล็กลงวางตะนางเหล็กลง ตะนางเหล็กลงแล้วก็ เทคอนกรีตเสริมเหล็ก เนาะทับ เหล็กทับ ตะนางเหล็กเพิ่นก็มีอันนั้นเหล็กค้ำค้ำค้ำไว้ บ่ให้มันคุมขี้ดินนั่นไป ให้มันอยู่เทิง อันน่ะหน้าอันคอนกรีตเนาะ ให้มันอยู่เทิงหน้าคอนกรีตห่างเทิงคอนกรีตประมาณ สามเซนตามระเบียบหลักการสากลเนาะ เพราะฉะนั้นแหละจึงค่อยว่า จึงค่อยว่ามันก็ เพิ่นก็เฮ็ดแบบใหม่ก็เพื่อว่าเฮ็ดแนวใด เนาะ ให้การรับน้ำหนักเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถนี่มันบ่แม่นรถ สิบล้อแล้วแต่เมื่อก่อนน่ะมันรถสิบล้อมันก็รับได้ เดี๋ยวนี้มันยี่สิบสองล้อแล้วก็ น้ำหนักก็ต้องสี่สิบ สี่สิบห้ากิโลพุ่น เนาะ สี่สิบห้ากิโลพุ่นมันหนักหลายก็ซั่นได้จึงค่อยว่า เมื่อมันหนักนี่เฮ็ดให้หนทางต้องเป่เพ เพิ่นก็เลยว่ามาเฮ็ดมาตรฐานแบบโมเดิร์นแบบใหม่ ให้มันรับน้ำหนักได้เกินกว่าสี่สิบห้า โตน เพิ่นว่าการปรับปรุงเส้นทาง เลี่ยงเมืองใหม่ของจังหวัดอุดร เนื่องจากว่าจังหวัดอุดรนี่เป็นทางผ่าน ขนส่งสินค้า โดยเฉพาะแม่นขนส่งสินค้า อันน่ะ จากนอกประเทศเนาะมา ขนมาแต่แหลมฉบังเนาะ ค่ายแหลมฉบังเพื่อส่ง ไปสปป.ลาวโดยผ่าน จังหวัดอุดรนี่เส้นทางตัวนี้นี่มันไปเลี่ยงทางอื่นบ่ได้แล้ว คันว่าไป ไปหานครหลวงเวียงจันทน์หั่นน่ะ นี่แหละยังค่อยว่ามีรถติดแด่ ก็ติดก็ได้อดเอาสิแหละ จึงได้เลี่ยงกันได้ให้รถเทรลเลอร์นี่ไปก่อน เออคันใหญ่เด้ ปทุมธานีพุ่นน่ะเนี่ย ทางบ่แล้วก็จะไปเลี่ยงกันไปปล่อยก็คอยไปนำกันจั่งซี้แหล้ว บ่แล้วง่ายเลยนี่ ท้ายปีนี้สิสิเทได้เบิดบ่นี่หั้น คือสิเทแล้วอยู่ท้ายปีนี้ คันว่าเร่งแบบเขาเจ้าเร่งได้ก็สิได้อยู่ ท้ายปีนี้ก็สิสำเร็จนี่นะ คันเร่งคือแบบเขาเจ้าเฮ็ดนี่นะ แถวนี้ได้เขาจะต่อๆไปเรื่อยๆแหล้ว คันสิเว้าแต่แถวนี้มันก็สิแล้วนี่ล่ะท้ายปีนี้ ฝนตกก็เฮ็ด รถหั้นรถเป็นรถบีบคอนกรีตลงไปหั้นเด้ ทันสมัยสมควรเดะ บ่ได้มีแบบเออบ่ได้มีไม้แบบเหล็กแบบใด บีบคอนกรีตบีบคอนกรีตลงลง เททั้ง ทั้งหัวนะทั้งก้นก็ปล่อยออกปล่อยออกบีบออกบีบออกจนพอดีแข็ง เขาสิว่าคายออกหั้นน่ะ คายออกทางก้นเนาะ อมทั้งปากเนาะ คายออกทางก้นนี่บ่เขาเจ้าสานเหล็กบ่ คอยได้สานเหล็กบ่ให้ติด บ่ให้ติดพื้นดินเด้ เลี่ยงทางสิแหล้ว นี่แหละเพิ่นว่าการสร้างสาพัฒนาของบ้านเมืองเพิ่น เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้มันได้มาตรฐานให้มันกุ้มอย่างที่หลายก็ซาวปี บ่ให้มันได้ซ่อมแปลง อันนี้ แบบอัสฟัลต์ คอนกรีตซื่อๆหั้น บ่พอห้าปีก็เพก็ได้มาจอดมา ซ่อมใหม่เพราะว่ามันยี้มันหยังเดะ คอนกรีตเสริมเหล็กนี่มัน ซาวปีพู้นแหล้ว จึงค่อยได้มาซ่อมมันน่ะ ซาวสามสิบปีพู้นแหล้ว เอา ทางเลี่ยงเมืองอุดร เจ้าก็เร่งเฮ็ดสมควรเนาะเพื่อจะให้มัน แล้วไวๆเดะ บางมื้อก็รถติดยาว มื้อนี้ปรากฏว่ารถบ่ค่อยติด ก็ได้เลียนไหลไปซิแล้ว สิว่าแล่นได้เบื้องละเลนไปก็เลนเดียวมาก็เลนเดียวดิ ถือว่าเขาเจ้าก็ มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เนาะมันก็บ่ติดแด่ ส่วนหลายมื้อวันจันทร์วันอังคารน่ะมักรถติด ศุกร์วันเสาร์นี่ก็วันอาทิตย์นี่บ่ปานใดแหละวันเสาร์ก็อยากว่าติดคือกัน เนาะ ว่า สามสี่สิบ เซนนั่นแหละ เบิ่ง แล้วบอลก็สามสิบแล้วบอลก็สี่สิบไปซะแล้ว ความหนาของคอนกรีต อืม ย่องบ่ขึ้นรถก็มาติดนี่แหละ ทั้งขวามือแม่นฮ้านหากินดื่มบึงสำราญ เพิ่นก็เปิดให้ขายแล้วเดี๋ยวนี้ ให้เปิดขายแล้วเริ่มแต่วันที่หนึ่ง เดือน นี่แหละเดือนกันยานี่แหละ หลายห้านก็เปิดแล้ว บึงสำราญนี่คือบ่เห็นยังยังบ่ทันเปิดเนาะ บึงสำราญนี่ ที่มันฝนตกแล้วมันก็บ่เปิด แต่ว่าเพิ่นก็อนุญาตให้ขาย แล้วอยู่ห้างนี่ยังก็ถือว่า ขายเครื่องขายของปกติแล้ว ห้องอาหารก็ขายเพียงแต่ว่าเพิ่นให้จำกัดเรื่อง ตังนั่งเท่านั้นแหละโต๊ะตังนั่งให้มันลดลง เนาะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันได้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หั่นนะห่างกันจัดโต๊ะจัดตังหั่นนะ บ่ให้มันใกล้กันหลายบ่ให้มันบีบกันหลาย เอา Facebook สืบต่อถ่ายสดเนาะ วันนี้วันที่ สามเดือน กันยาปีสองพัน ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่อุดรทางเลี่ยงเมือง อุดร เพื่อ คันว่าไปซื้อนี่มุ่งหน้าไปก็ไปขอนแก่นหมดแล้ว เนาะ คันว่ากลับคืนไปแล้วแม่นว่าไป หนองบัวลำพูคันไปหั่นน่ะหรือว่าไป หนองคายเนาะคันว่า สายขากลับเพิ่นน่ะ มื้อนี้ก็พอดีฟ้าอึมครึมอิมคิม เนาะ รถเขาเจ้าแก่เครื่องไปส่งพุ่นน่ะนี่ปทุมธานีนี่ สิเป็นแก่เครื่องแก่รถแก่หยัง มาแต่ปทุมธานี มาลง นี่แหละของธรรมดานะรถ การเธอว่าการ หมุนเวียน การรับเหมาก่อสร้าง ก็มีการขนส่งกลจักรหนักต่างๆในการก่อสร้าง แก่ไปแก่มานี่ล่ะหนทางค่อยว่าจำเป็นต้องได้ใช้มัน ส่วนหลายก็ติดอยู่สี่แยกตัวนี้แหละ เพราะรถมันไปมาหลายเด้ สองล้อแล้วก็ ช้า ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ส่งแฟลชนะครับ มีพัสดุมาส่งครับ เก็บเงินปลายทางร้อยเก้าเก้าครับ
โอ้ ผมยังอยู่นอกทางครับ จะทำยังไงครับ
อืมก็จะสะดวกโอนจ่ายให้ผมไหมล่ะครับ หรือว่า
โอ้ ไม่สะดวกผมจ่ายสดอย่างเดียว ตอนนี้ผมอยู่บิ๊กซี ผมอยู่บิ๊กซีน่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวมาถึงคอนโดเดี๋ยวลองโทรหาผมก่อนนะครับเผื่อผมยังไม่กลับบ้าน
ครับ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 ผม ผมถึงคอนโดผมโทรหาครับ
โอเคครับ
ครับครับครับ
ได้ครับแต่ว่าตัวจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวผมจะฝากไว้ให้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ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 
ครับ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 